เขียงนะครับ อยากกินก้อยตับยามแลง กลับมาสู่กันสู่งานอีกเที่ยหนึ่งครับ แม่นสิเฮ็ดเฮ็ดเล่นเล่นก็ได้ เฮ็ดงานครับกูกูมันครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝาก ครบทีมแล้วครับ จบ
มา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 เอาเนี้ย บ่เอาไทยบ่ เออเออขอได้บ่เอาแม่น่ะเดินหน้าไหม
ลงอีกหน่อยนึง
เดินหน้าไหม
เดินหน้าไหม
เดินหน้าไหมมันเขาของมันแล้ว
ระดับประเทศเองครับทีมงานเนี่ย ประเทศใดก็บ่มีอีกแล้ว <laughs> ครับผม
เจ้านี่บ่ถือ เดี๋ยว บ่ยายรักไปถือดีเลย
งวดนั้นถูกหลายคนอยู่
บ่
แม่น
เนี่ยครับ
ยาย ยายรักมันถือ
เพราะว่าสิเปิดอันนี้นะครับ
หลายบาทอยู่บ่ยายรักนะ
เฮ้ยยังหัวหน้า
ไม่ใช่เรียกถูกตัวหนึง
สตูดิโออยู่ครับ
เขาจะไปเอาเลข
<coughs> หน้าตาบ่ดี
โรงงานเนาะ
รอสิบดอกสี่หกอ่ะ
แต่จวดข้างในครับ
ไปหาหกคน ได้รับกัน ถือสองคนมาเห็นตัวเดียวกันอีซุ่มมันเห็นกันคนละตัวเลยนำกันหลาย
นี่แหละครับบรรยากาศเฮ็ดงานที่ดี
สองคนเห็น
คันเมียบ่จม ได้เหรอลุง ยุ่งหลายกว่าทางนั้นน่ะ
จะต้องเยอะกว่าขี่ลงพวกเขาป้าสางเทียนเนาะ
<laughs> ดีจังว่าเหี้ยเรียกนะ
ทางเล
ไหนๆก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา
ยสิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์ อ้ายขี่รถทางโน้นพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย้านแต่
ร้านปุ๋ยเพิ่นยังมีเสื้อมาให้ใส่เฮ็ดงานด้วยครับ บ่บ่สิเป็นประโยชน์เปล่าประโยชน์
เจ้า
ถ้ามันเป็นงบประมาณหรือว่าจัดดอกไม้
อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา
ชุด จัดงานจัดการ แบบไร้สาระเลยครับ
บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง
ข้าราชการบ้านเรานี่กว่าสิได้งานหยังได้อย่างค่าจัดส้ถานที่มันเอาเงินบ่ได้เดะครับบ่มีประโยชน์
รู สึกแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พา
นี้ที่ได้มื้อนี้เจอกับหัวหน้าเราเองครับ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ มาโยนให้หลายฮ้อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นว่าหลาบ่มีแนวเฮ็ด เพลงม่วนคักครับ จัก ชาติหนึ่ง แค่ฮักได้แค่คบ แต่ก็จบด้วยการจากลา หากว่าเป็นสายแน่น ถือว่าเป็นแรงบุญผลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดา ขอแต่ท่านว่า หวังมันใจบ่ครับ ชีวิตก็ส่ำนี้ล่ะครับ เทวดาก็คือนำเรานี่ล่ะ ขอเจ้าของ ขอคนข้างข้างกายให้อยู่นำกันดีดีครับ อยู่ดีมีแรงซุคน สวัสดีครับผม